สวยขนาดสวยเลยแล้วก็ใส่แล้วยังไงทางทีมนะคะถ้าในเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะยังสำหรับท่านผมมาไกลภาคเหนือบางคนก็มาไกลทุ่งช้างไกลมาก เป็นการตัดสินสำหรับผู้ที่จะส่งเข้าประกวดแล้วก็ มาตามเวลาตามระเบียบเราก็จะประกาศตามนั้นเนาะ เดี๋ยววันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีลูกจะต้องเปิด
ก็ไม่ปีนี้ไม่มีการเก็บตัวนะคะเนื่องจากระยะเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะเดิมได้รับการประสงสิ้นแบบ แบบไม่ใช่สำเร็จรูปใช่ไหมคะน่าจะต้องมีก็สีแดงเหลืองแล้วก็ฟ้านะคะก็คือขาวหนึ่งร้อยบาทก็คือคะแนนของลูกๆเองนะคะเนาะปีนี้โปร่งใสนะคะทุกปีก็โปร่งใสไม่ใช่ปีนี้โปร่งใสโปร่งใสมาทุกปีไม่มีข้อครหาอะไรเนาะก็ขอให้เป็นกำลังใจทุกปีใช่ไหมอืมจะได้ดนตรีเล่นสดมานะคะก็ขอให้
กรรมการหลากหลายภาคส่วนเลยค่ะที่เข้ามาร่วมในวันนี้แล้วก็
เรื่องของการประกวดธิดาดอยได้หนึ่งเดียวจริงๆในศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงซึ่งผอ.มาอยู่ที่นี่ก็ได้ร่วมกิจกรรมนี้เป็นปีที่สามก็รู้สึกยินดีและก็ภูมิใจมากวันนี้ก็ขอให้กำลังใจลูกๆ
แล้วก็ลูกๆสาวงามทั้งนางสาวน่านและธิดาดอยนะคะซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกเลยนะคะที่ลูกๆธิดาดอย
ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการท่านตีขันนี้เก็บไว้ให้หลังจากนั้นอันนี้เป็นลักษณะคือดอกกฐินที่เราทราบรายละเอียดมาแล้ว คุณพ่อบุญช่วย อะไรนะคะ หิรันวิทย์ น้องจอร์เจียได้หมายเลขสิบสามนะคะหมายเลขสิบสามค่ะ น้องมีนได้หมายเลขสิบค่ะ หมายเลขยี่สิบสองค่ะหมายเลขยี่สิบสอง
คือคะแนนของลูกๆเองนะคะเนาะปีนี้โปร่งใสนะคะทุกปีก็โปร่งใสไม่ใช่ปีนี้โปร่งใสโปร่งใสมาทุกปีไม่มีข้อครหาอะไรเนาะก็ขอให้เป็นกำลังใจทุกคนนะคะทำให้เต็มที่
ผ้าพื้นเมืองน่านค่ะมีมีหลายชนิดหลายลายนะคะแต่อยากให้เน้นในเรื่องลายน้ำไหลด้วยนะคะเพราะว่าเป็นลายอัตลักษณ์ของจังหวัดน่านนะคะค่ะอาจจะได้โชว์ความเป็นจังหวัดน่านด้วยนะคะ
โอเค ทีประกวดเนาะมันคือก้าวผมนางงามอันนี้เข้าใจค่ะ เนาะอ่ะหมุน อ่ะความใหญ่ประมาณนี้ค่ะได้ลักษณะประมาณนี้คือเราอ่ะไม่ได้ให้เป็นเหมือน ไม่อยากให้ใหญ่กว่านี้ อะไรนะเด็กๆยังเรียนกันหลายคนต้องอันนี้หน่อย ปีแรก
Blocking ที่สอง อ่าจำ จำให้แม่นนะ ข้างบนลงเลย
นี่คือลงเวทีล่างนะ สมมติอ่ะลูกสาวอยู่ตรงนี้หมายเลขอะไรนะลูก
เพิ่มมาเลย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 ครับมาเลยมาเลย
สองสองอยู่นี่
มาเลย
สี่
โอเค
อ่ะยืนกันคนละกระเบื้องยืนกันคนละกระเบื้อง
โอเค
ตัวเองยืนกระเบื้องนี้อ่ะหนูเออโอเคยืนตรงกลางกระเบื้อง
สิบสามสิบสี่มานี่จะได้โชว์ตัวเองอ่ามานี่ครับปึ๊บปึ๊บสองขั้นที่สองพอขั้นที่สองพอ อ่าโอเคขั้นสอง อ่าสิบสามครับสิบสามกับสิบสี่ขอขั้นนี้หน่อยครับ ให้เข้าเลย โอเค โอเคเข้าเลย
โอเค
เจอกันอีกแล้ววะ
วันที่สิบสอง สิบสองนะคะเจอกันที่พิพิธภัณฑ์เก้าโมงเก้าโมงคือเก้าตอนนี้กำลังจะมีความกังวลเรื่องอยากให้ใส่เสื้อลูกไม้แต่ไม่ใช่ลูกไม้สิบเจ็ดที่เป็นอย่างเงี้ย สิบเจ็ดครับ ขออีกช็อตหนึ่งนะฮะ ตรงนี้นะคะแต่ว่า กำลังคิดสองแบบคือหนูว่าตั้ง
สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้ามาเลยครับ
ต่างๆ ภาคส่วนต่างๆที่มีส่วนร่วมในการจัดการประกวดในครั้งนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะ อาจจะมีการปรับให้มันเป็นสากลมากยิ่งขึ้นนะคะความเต็มความสามารถในการแสดงกิจกรรมต่างๆนะคะวันนี้ก็จะได้รับความรู้ หลักเกณฑ์ต่างๆนะคะที่เรากำหนดขึ้นนะคะโดยคณะกรรมการกองประกวดนะคะโดยมีท่านผู้ว่า ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะคะท่าน
ปีหนึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยนี่เป็นอีกเรื่องเนาะแต่แค่ว่า หมดแล้วมันหมดยุคที่เราจะต้องมาแบบ ไม่เอาแล้วยืนนิ่งๆเท่ๆการเดินในระดับหนึ่งเพื่อที่เราจะไปเปิดตัว ช่วงเย็นซึ่งลักษณะเวทีน่าจะมีเด็กๆได้เห็นเวทีกลางลองลองยืนที่ตรงนู้นยืนก็ยืนไปแล้วทั้งหมดยืนก่อนที่เหลือมาเราระหว่างรอ
อ่ะทั้งหมดยืนครับอาธิดาดอยยืนด้วยครับลูกอ่ะ
ยืนด้วยลูกที่เราก็ยืนด้วยหนูลองแค่เหลื่อมเท้าเหมือนที่พี่เขาบอกแต่ว่าใช่ปลายเท้าด้านหน้าลูกการการยืนนางงามกับอย่างอื่นมันจะต่างกันเนาะแต่ว่าให้ปลายเท้าชี้ตรงไปด้านหน้า
พี่ขอความเร็วหัวไวสติ สำคัญสุดสติสมาธินะเรียกหันเรียกมาเดินทุกคนนั่งได้ดีหมดนะครับนั่งได้ดีหมดทุกคน ไม่มีใครพิงโอเคอันนี้โอเคเลยชื่นชมเนาะเพราะวันในวันจริงวันที่ผ่าน
นี่คือนั่งสบายอ่ะแล้วลองดันแค่นี้อ่ะดันแค่นี้ ดันแค่นี้มันจะเป็นอย่างนี้มันจะโน้มหน้าแต่ถ้าหนูดันตรงนี้ เห็นไหม มันจะยืดขึ้นทันทีดังนั้นเวลาเราเดินไปไหนตอนไหนขอแบบนี้ แม้กระทั่งตอนยืนอ่ะพี่บอลยืนให้น้องดูแล้วกดหลังใช่ มันจะเป็นแบบท่านั่งต่างๆเพราะว่าวันที่สิบสองอ่ะเราอาจจะไม่ได้มีเวลาได้มาจัดรายละเอียดองค์ประกอบเด็กๆเยอะมากแต่ว่าทุกคนคือมาถึงปุ๊บคือต้องพร้อมที่จะ ได้เลยนึกออกนะคะคราวนี้อ่ะเรื่องเรื่องท่านั่งไหมเอาท่านั่งก่อน
อ่านั่งก่อนอ่ะ
เอาขอเก้าอี้แป๊บเดียว บ้างรวมถึงเกณฑ์การตัดสินต่างๆทั้งหมดทั้งมวลนะคะเพื่อโปร่งใสแล้วก็จะได้ทราบว่าอ๋อเขาประเมินจากอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ขั้นตอนการประกวดมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง โอเคค่ะ พร้อมนะคะเด็กๆคะหลังจากนี้ไปเดี๋ยวพี่มีจะแจ้งตอนนี้เราทราบหมายเลขเรียบร้อยแล้ว สามลูกหัวแถวอยู่ตรงนี้คือสิบสาม โอเคสิบสามอยู่ตรงพี่อาร์มลูกสิบสามอยู่ตรงพี่อาร์ม น้องมุกได้หมายเลขยี่สิบสามค่ะน้องมุกได้หมายเลขยี่สิบสามค่ะ น้องแก้มได้หมายเลขสองนะคะได้หมายเลขสองนะคะ ต่อไปค่ะน้องเกวลินจิตอารีค่ะน้องนิ้งค่ะ น้องนิ้งได้หมายเลขสิบแปดนะคะน้องนิ้งได้หมายเลขสิบแปด อุทรวังใช่ไหมลูก อุทวังนะคะน้องมีนนะคะ น้องมีนมาลูกมา น้องมีนได้หมายเลขสิบค่ะน้องมีนหมายเลขสิบค่ะ น้องเพลงได้หมายเลขหกนะคะน้องเพลงได้หมายเลขหกนะคะ ต่อไปค่ะน้อง รัศ น้องป๊อปได้หมายเลขสิบเก้านะคะได้หมายเลขสิบเก้าค่ะ ต่อไปนะคะน้องสุพัฒสรเจริญวัย น้องออมได้หมายเลขสิบเจ็ดนะคะน้องออมได้หมายเลขสิบเจ็ดนะคะ น้องออม ต่อไปค่ะน้อง น้องน้ำตาลได้หมายเลขสิบสองนะคะน้องน้ำตาลได้หมายเลขสิบสองนะคะ ต่อไปนะคะน้อง น้องเฟรมได้หมายเลขยี่สิบสี่นะคะน้องเฟรมได้หมายเลขยี่สิบสี่นะคะ